ครับสวัสดีครับผมนายสัญชัยช่องวารินนะครับ ประธานกลุ่มข้าวฮางอกบ้านเก่าน้อยหมู่ที่ 6 ตำบลไพศาลอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ คือความเป็นมาทำไมถึง ทำ กลุ่มข้าวฮางอกนะครับ ก็เนื่องจากว่า พื้นที่บ้านเก่าน้อยตรงนี้มันเป็นพื้นที่ดินเค็มน้ำเค็มนะครับ แล้วก็ จากสภาพทุนทางธรรมชาติที่มันดินเค็มน้ำเค็มตรงนี้นะครับ มันก็เลยเอื้อ ให้ ชุมชนแห่งนี้นะครับ มีการปลูกข้าวหอมมะลิ 105 นะครับ ซึ่งเป็นข้าวที่มีคุณภาพนะครับ ใกล้เคียงกับทุ่งกุลานะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้เกษตรกรส่วนใหญ่แล้วจะมีที่นาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ จาก 3 ไร่ถึง 20 ไร่ประมาณนี้นะครับ ได้ผลผลิตก็พอเลี้ยงครอบครัวแล้วก็พอแบ่งขายในส่วนหนึ่ง แรงบันดาลใจแล้วก็เหตุปัจจัยที่ทำข้าวฮางอกก็เนื่องจากว่า ถ้าเราจะขายข้าวในเชิงปริมาณนี้ มันก็จะไม่ค่อย มีรายได้สูงเท่าไหร่นะครับ ก็เลยคิดหาทางที่จะพัฒนาเป็นการแปรรูปข้าวหอมมะลิ 105 นะครับ ให้มีคุณภาพแล้วก็เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจก็เลย คิดค้นในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการ ทำข้าวฮางงอกนะครับ ซึ่งมันมีคุณค่าทางโภชนาการกว่าข้าวขาวธรรมดานี้ก็ประมาณสัก 20 เท่าจากข้อมูลทางวิชาการนะครับ แล้วก็ การทำข้าวฮางอกตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะทำเฉพาะข้าวหอมมะลิ 105 นะครับ จะเป็นข้าวที่หลากหลายสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นข้าวอาชิตะ แล้วก็ข้าวพวงชมพู หรือเป็นข้าวลืมผัวหรือข้าวชนิดอื่นๆนะครับ เพื่อให้บริการให้กับกลุ่มผู้สูงอายุหรือกลุ่มคนที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพ เพราะว่าข้าวพวกนี้มันจะ เป็นประโยชน์ในการดูแลสุขภาพให้ ลด โรคของคนนะครับ ซึ่งเป็นโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงวัยนะครับ ก็จำเป็นต้องดูแลในเรื่องสุขภาพมากกว่าปกตินะครับ ดำเนินการของกลุ่มของเรานะครับ ปัญหาจริงๆก็คือในเรื่อง ทุนที่เราจะมาซื้อข้าวจากสมาชิกนะครับ ไม่ใช่เฉพาะสมาชิกในกลุ่มของเรานะครับ กลุ่มอื่นที่ผลิตข้าวที่ เราจะต้องมาสำรองไว้นะครับ เพื่อจะ มา ทำเป็นผลิตเป็นข้าวฮางอกนะครับ เพื่อ แปรรูปแล้วก็ส่งขายให้กับออเดอร์ที่จะส่งเข้ามานะครับ ก็ในส่วนนี้ก็ยังเป็นปัญหาของพวกเราอยู่ครับ ผมในฐานะที่ก็เป็นส่วนหนึ่งของสภาเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ ในส่วนนี้นะครับก็เลยอยากจะขอ เป็นคนที่เข้าใจปัญหานะครับว่าการที่เราจะขับเคลื่อน แล้วก็เพิ่มมูลค่าในเรื่องผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องอาศัยภาคีเครือข่าย โดยเฉพาะในส่วนราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้เข้ามาช่วยส่งเสริม แม้ว่ากลุ่มของเรานะครับจะมีเป้าหมายที่เราจะผลิตสินค้าตรงนี้นะครับ เพื่อบริการให้กับกลุ่มผู้สนใจ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ยังเป็นปัญหาอยู่ก็คือ เราขาดทุน ทุนที่จะมาดำเนินการนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อข้าวมา สำรองไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อบริการให้กับลูกค้าที่มีออเดอร์เข้ามาตรงนี้กลุ่มของเราก็คงจะอยากจะขอความอนุเคราะห์ในส่วนอื่นๆอยู่ โดยเฉพาะทางสภาเกษตรของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พวกผมก็ได้มาขอขึ้นทะเบียนไว้ เพื่อ รอการที่ส่วนราชการอื่นจะเข้ามาสนับสนุน ส่งเสริมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง ทำผลิตภัณฑ์ หรือ ในส่วนถ้ามีงบประมาณหรือมีออเดอร์ต่างๆ ที่จะช่วยส่งเสริมกลุ่มของเราก็อยากจะขอความอนุเคราะห์ด้วยนะครับผม ที่เราต้อง ได้รับการสนับสนุนก็คือหน่วยงานส่วนราชการต่างๆนะครับ ผมก็ในนามประธานกลุ่มต้องขอขอบคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางสภาเกษตรของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางพัฒนาชุมชน ไม่ว่าจะเป็นจากทางเกษตรจังหวัดนะครับ เกษตรอำเภอกรมพัฒนาที่ดิน แล้วก็ในส่วนภาคีเครือข่ายในส่วนอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดนะครับ ทางสำนักงานจังหวัดและส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับ ที่มีส่วนด้วยได้เข้ามาส่งเสริมกลุ่มของเรานะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงด้วยนะครับ
ดร.ประจักษ์ บุญกาพิมพ์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ด นางวนาลัย กองอุดม หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ด